น่าจะอยู่ครับ วัดเลย ช่อนคลองนะครับตัวนี้ จัด กบยางนะครับแก้คันสีชมพูนะครับ สุดยอดมากครับผมอากาศดีครับวันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ กบยางแก้คันนะครับ หมาย ในนี้คลองน้ำเพิ่งมานะครับฝนตกก็น้ำเพิ่งมาก็เลยลองเหยื่อที่ action ค่อยๆนะครับ ได้ผลครับผมสุดยอด กบยางแก้คันนะครับฝากด้วยครับกบยางมีขาใช้ดีมากครับ